คงจะอยู่หลายปีนะครับหลายปีนะ หลายปีก็เป็นคนที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ เป็นประจำเพราะว่าท่านอยู่มุกดาหารเนาะ มุกดาหารก็มาที่นี่ ผมก็เคลียร์บ้านน่าจะเสร็จวันนี้แหละนะครับเมื่อวานก็ขนไป ที่กาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้ว นะครับขนไปที่กาฬสินธุ์เนาะ
ผม ท่านผอให้โอกาสก็อยากจะ ในฐานะผมเป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่เนาะ
โอ้ท่านลูกศิษย์ที่นี่นะครับ
ครับผมเรียนปวชหนึ่งอยู่ที่นี่
โอ้โหเป็นลูกศิษย์แบบรุ่นเกษียณที่นี่เลยไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับ ครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาเรียนช่างกลจบปวชแล้วผมก็ไปต่อปวสนครพนมเนาะ
ครับ
เนื่องจากมันเรียนเก่งนะก็ไปเจอจำบังออนนี่แหละก็เรียนด้วยกัน เสร็จแล้วก็ได้ได้ทุนปม
อยากเรียนทุนได้สองคนไม่ธรรมดาเด้
ได้ทุนปม อันนี้ รุ่นสองของประเทศนะครับทีนี้ เราก็เห็นวิวัฒนาการของการพัฒนาของสถานศึกษาแห่งนี้นะครับ
บ่ได้แว่นนะ
ผมว่าจากเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง ปี สองพันหกสิบห้า เนี่ย สี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะ
โอ้ท่านอยู่ที่สี่สิบปีเลยเหรอ
ก็ถ้านับตั้งแต่เรียนนะครับถ้า
อ๋อตั้งแต่เรียน
ถ้าเปรียบปวช สี่สิบเอ็ด ปี สี่สิบสอง ปีนี่ ผมเห็นวิวัฒนาการความเจริญของสถานศึกษาเรานี่ มากขึ้นก้าวกระโดดอยู่นะครับ แต่อันนี้คือเราเทียบของเราเนาะเราอยากรู้ว่าก้าวกระโดดเราต้องมีตัวเทียบเนาะเครื่องเครื่องมือวัดเนาะเออสอนสอนเครื่องมือวัด <laughs> ทีนี้ ของเราถ้าเทียบกับสถานศึกษาในอาชีวะด้วยกันเนี่ย เราก็โอเคอยู่นะในอีสานเหนือเนี่ยผมเคยไปอยู่นครพนมก็ถามว่ามีวิทยาลัยชายแดนบ้านนอกอย่างนี้อยู่เหรอ <laughs> แต่พอมาอยู่เทคนิคสกลดังมาก แต่สิ่งที่อยากจะเห็นในอนาคตซึ่งมันเจริญดีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใครมาก็ตาม ผู้บริหารมาแล้วก็ไปเราทำมันตามวิถีทางครูอาจารย์อยู่แล้วก็ต้องไป ผมได้คุยกับครูที่เป็นผู้บริหารคนแรกๆนะที่ตั้งแต่ย้ายออกมาก็เป็นญาติห่างๆกันท่านอายุเก้าสิบเอ็ดนะ ผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่ได้คุยกับท่าน ท่านก็ ไม่ไม่แก่กว่านั้นอีก แก่ก็รุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละแต่ว่ารุ่นรุ่นนั้น ท่านก็มองคำพูดเหมือนกันกับที่ผมจะพูดนี่แหละคืออยากจะเห็นความเจริญของสถานศึกษาแห่งนี้ เราต้องวาดภาพไปในอนาคตนะ วิทยาลัยเทคนิคสกลนครเนี่ย น่าจะเป็นสถาบันที่ ใหญ่ไม่ใช่เฉพาะเขต ในแถวๆนี้นะ แต่เราจะต้องไปใหญ่ระดับสู้กับเวียดนามลาวเขมร มันจะไปสู้อย่างนั้นได้ให้ทันเทคโนโลยีทันโลกได้ ผู้บริหารระดับสูงของเรานะตั้งแต่ในกรมลงมาจนถึงผู้บริหารที่จะมาต่อกับท่านผอ.ประดิษฐ์เนี่ย จะต้องมองภาพออกว่า อนาคตเนี่ย อาชีวะเราอุตสาหกรรมใดที่จะ ใช้ในประเทศ เราต้องมองภาพในอนาคตออกให้ชัด เป้านั้นต้องชัด แล้วเราก็ก้าวไปสู่เป้านั้น แล้วก็ผมไม่อยากให้ผู้บริหารเนี่ย มาอยู่แบบท่านผอ.ประดิษฐ์ซึ่งมาอยู่ได้ปีเดียวกำลังจะพัฒนาเนี่ยคือคนมาอยู่แค่ปีเดียวเนี่ยยังมองภาพไม่ออกหรอก นี่ได้ย้ายไปแล้ว
เสือสิงห์กับที่เนี่ย
ก็เลยถ้าอยู่แบบ นานๆหลายปีนะผู้บริหารอยู่สักสี่ปี
คือเก่งดีเก่งดีอยู่
มันก็จะมองเห็นภาพในอนาคตว่า
เก่งดีอยู่สกลบ่ได้
วิทยาลัยของเราควรจะเป็นสิ่งใด
เก่งดีอยู่สกลบ่ได้
ส่วนงานรูทีนนั้นน่ะ
มันต้อง
งานรูทีนหมายถึงว่างานทำประจำอ่ะก็ท่านรองผอ.ท่านก็รับไปแล้วแต่ท่าน ผู้บริหารคนใหม่ที่จะมาและก็ในอนาคตอีกสิบปีร้อยปีพันปีข้างหน้าเนี่ยจะต้องมองเป้าออกให้ชัด คือวิสัยทัศน์นั่นแหละแต่มองเป้าว่าเด็กเราจะเป็นยังไงผลิตยังไง ทำไมผมถึงเข้าใจเรื่องแบบ
พร้อมยัง
ด้วยความเคารพครับ
นี้ ครับ
เราเลิกเก้าโมงครับ
โอเคเนาะ
เออ
โอเคเริ่ม
ก็ฝาก
เก้าโมงคนงานงามยามดีครับผมครับครับ
ฝากท่านผอ. ฝากท่านผอ.คนใหม่ๆไปนะครับ
ครับครับครับ
โอ้แต่ท่านได้กลับบ้านแล้วนี่ไม่ต้องห่วง
<laughs> ท่านก็ก็ฝากฝากแนวคิดต่อครับ
หนีจากนี้ดีแล้วสกลนครน่ะ
ได้ได้ครับ